สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะมาค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็มีการพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลย ว่าผู้ที่เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดนะคะของกงจืออี้นะคะ พระเอกในเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนั้นนะคะ จะเป็นคุณชายเฉวียหรือเปล่านะคะ แต่ก็อยากให้หลาย ๆ ท่านใจเย็น ๆ นิดหนึ่งนะคะ การที่เราดูบทละครไปเรื่อย ๆ แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความเห็นตรงกับเนื้อเรื่องที่เขากำลังจะสื่อสารชักพาเราไป แต่เขาไม่ได้บอกเราตามตรงใช่ไหมคะ แต่เราต้องยึดหลักไว้หนึ่งอย่างก่อนนะคะ ก็คือว่าผู้ที่สามารถจะจุดนะคะไฟไอ้เพลิงตัวนี้ได้ซึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของทางตระกูลกงเนี่ยเชื้อสายจะต้องเป็นสายเลือดของตระกูลกงที่แท้จริงนะคะ อันนี้คือหลักค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่ตัวตนที่แท้จริงของมิ่งอูจี้กันก่อนนะคะ ตัวตนที่แท้จริงในเวอร์ชันละครนะคะ เปิดเผยว่าเป็นแค่คนใช้เองค่ะ โอ้โห แต่ว่าคนใช้แล้วมีความซื่อสัตย์นะคะ กับเจ้านายหญิงของเธอคือแม่นางหลันขนาดนี้เลยเหรอนะคะ มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามในนวนิยายต้นฉบับที่เป็นออนไลน์เนี่ยก็คือเขียนไว้ว่าเป็นพี่สาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เอาเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงอีกเรามาที่เวอร์ชันละครก่อนแล้วกันนะคะ คือตัวตนของมิงอูจี้ได้รับการเปิดเผยนะคะ ทีนี้เมื่อทางด้านของนางเอกของพวกเราค่ะอินเวยซานนั้นไปพบกับมิงอูจี้เพื่อไปค้นหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของบันทึกของการรักษาพยาบาลในตอนที่ แม่นางหลันท่านแม่ของพระเอกของพวกเรานั้นท้องอยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่าโอ้ยเกือบที่แบบสู้กันนะคะ แล้วก็มีท่าทางที่ทางด้านของมิ่งอูจี้นั้นก็เหมือนจะชนะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในไม่กี่กระบวนท่าด้วยเนาะ <laughs> ก็คือมิ่งอูจี้สามารถเอาชนะนะคะอินเวยซานได้ในไม่กี่กระบวนท่าแล้วก็ยังจับที่ลูกกระเดือกจับที่คอของนางเอกของพวกเราได้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็เหมือนกับเขานั้นนะคะ คือนางคือมิ่งอูจี้ก็เหมือนจะประกาศว่า นางสามารถจะฆ่าอินเวยซานได้ในทุกๆเวลาทุกๆเมื่อเลยถ้าต้องการนะคะ นี่วิธีการที่นางใช้นั่นนะคะ ก็เหมือนกับวิธีที่ทางด้านของหานยาซื่อใช้เพื่อจัดการกับอินเวยซานเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะอินเวยซานจึงตะโกนว่า อูมิ่งนะคะ โดยที่คืออูเฟิง โดยที่ไม่ได้สงสัยเลยว่าการเดา ในครั้งเนี้ยที่พูดไปนะคะ จะถูกต้องค่ะ ซึ่งนั่นก็คือนะคะทางด้านของ หมิงอูจี้เนี่ยก็คือมือสังหารที่เรียกว่าไร้นาม ซึ่งเป็นรหัสนะคะของทางอูเฟิงนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะความแข็งแกร่งของหมิงอูจี้นะคะที่ผ่านหน้าจอมาให้พวกเราเห็นเนี่ยมันจริงๆแล้วคือหวานจะบอกว่าเนี่ยทางด้านของอินเวยซานนางเอกของพวกเรานางเป็น มือสังหารที่อยู่ในระดับเย่านะเพื่อนๆระดับปีศาจคือระดับสูงสุดแล้วของทางอู๋เฟิงนะคะเพียงแต่ว่ามันมีปมที่สำคัญมากๆที่ทำให้นางเอกของพวกเรายังไม่สามารถจะรู้เรื่องตรงนั้นได้เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเอาไว้ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะคะ ผู้ที่อยากพิสูจน์สุดๆเลยนะคะว่าทางด้านกงจิ๋วอี้นั้นเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลกงที่แท้จริงหรือเปล่านั่นก็คือกงซางเจี๋ยแล้วก็ทางด้านของกงหยวนจื่อค่ะสองพี่น้องคู่หน้าหล่อนะคะ <laughs> สองคู่นั้นแหละทีนี้ค่ะก็มีการนะคะไปตามไอ้เรื่องราวของบันทึกการรักษาน่ะการตั้งครรภ์ของแม่นางหลันนั่นแหละค่ะซึ่งตอนแรกก็ ผู้น้องเนาะกงหยวนจื่อนะคะเป็นผู้ที่พยายามไปขโมยมาจากเวทระเบียงนั่นแหละแต่ว่าก็โดนขัดขวางโดยจินฝานของพวกเรานะคะลงมือชุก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 แล้วก็ชนะก็เปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาออกมาแล้วก็ เรียกได้ว่านะคะถูกเปิดเผยในเรื่องของกงจื่ออี้นั่นแหละว่าบันทึกทางการแพทย์ระบุไว้ว่ากงจื่ออี้นั้นน่ะเกิดมาแบบครบกำหนดเนาะที่เห็นอยู่ในบันทึกนะคะทีเนี้ยไอ้ข่าวลือที่มันมีมาตลอดในตระกูลกงนะคะว่ากงจื่ออี้นั้นไม่ใช่ลูกชายที่แท้จริงนะคะของอดีตท่านประมุขเนี่ยก็เพราะว่าเหตุผลใช้เหตุผลง่ายมากๆค่ะเพราะว่าแม่นางหลันนะคะซึ่งเป็นแม่ของพระเอกนั้นน่ะมีคนรักก่อนที่จะเข้ามาในตระกูลกงนี่เองแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของเวทระเบียงนั้นก็บอกไว้แล้ว มีการพูดไว้ประมาณว่ากงจื่ออี้นั้นเกิดก่อนกำหนดก็จึงอ่อนแอแล้วก็เป็นหวัดได้ง่ายนะคะแต่บันทึกทางการแพทย์เนี่ยบอกว่ากงจื่ออี้นั้นนะคะครบกำหนดคลอดค่ะก็คือสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ แล้วความโปรดปรานนะคะก็คืออดีตท่านประมุขของตระกูลกงเนี่ยมีความโปรดปรานแม่นางหลันเป็นอย่างมากแล้วก็จงใจมีความพยายามที่จะเอาอกเอาใจแม่นางหลันสุดๆเลยนะคะดังนั้นไอ้ข่าวลือนี้มันก็ยังมีอยู่ว่าแม่คือไม่ได้สนใจประวัติของแม่นางหลันไม่ว่าจะมีคนรักมาก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะทีนี้นะคะก็มีคนนำประเด็นนี้ขึ้นมาพูดว่าเกี่ยวกับปัญหานี้นะคะก็มีชาวเน็ตแล้วก็คนที่ดูละครนะคะก็คิดไปว่า แนวโน้มที่มันเป็นไปได้มากที่สุดถ้าเกิดว่าอดีตของท่านประมุขตระกูลกงเนี่ยไม่ใช่พ่อของพระเอกนะคะใครควรจะเป็นก็น่าจะเป็นสโนว์บอยใช่ไหมคะสโนว์บอยก็คือเฉียถงจื่อที่เราเห็นในเรื่องนะคะซึ่งความพิเศษก็คือตอนนี้เขากลับมามีรูปร่างเป็นเด็กค่ะแต่ว่าในช่วงที่เขาเป็น master นะคะของเป็นปรมาจารย์ของ วังเนี่ยวังหิมะเนี่ยนะคะเขาก็เป็นเจิ้งซุนซีของพวกเรานะคะก็หล่อมากๆเลยค่ะแต่ว่าวงจรชีวิตเขามันจะมีเนี่ยแหละช่วงที่เป็นเด็กแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปในวงจรที่เป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วเราก็จะได้เห็นการกระทำที่มีความใส่อกใส่ใจนะคะพระเอกของพวกเราเป็นพิเศษมีความเป็นห่วงแล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังสอนศิลปะการต่อสู้ให้เขาอีกด้วยซึ่งณจุดนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะมากๆเลยนะคะเพราะว่ากงจิ๋วอี้นั้นก็มีความคิดมีความกระตือรือร้นแล้วที่จะสร้างตัวเองให้มีความแข็งแกร่งนั่นเองค่ะแล้วก็ในร่างกายของเขาด้วยความที่เขาเป็นหวัดง่ายๆแล้วก็มีกระแส วนเวียนนะคะของสายเย็นน่ะสายเรียกได้ว่าร่างกายในร่างกายค่อนข้างจะเย็นนะคะกว่าคนปกติคือมีความพิเศษนั่นเองในร่างกายของพระเอกของพวกเรานะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่านะคะท่านเฉียถงจื่อนั้นจะช่วยนะคะแล้วก็ใจดีกับกงจิ๋วอี้มาโดยตลอดให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนในหลายๆครั้งนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ ไอ้นะการกระทำจุดเนี้ยนะคะหวานเข้าใจว่าในเนื้อเรื่องของละครต้องการแค่จะชักจูงให้พวกเราเนี่ยคิดไปว่าใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆก็คือเฉียถงจื่อนี้ต้องเป็นพ่อของกงจื่ออี้แน่ๆแต่ทีนี้เพื่อนๆต้องยึดหลักไว้อย่างที่หวานพูดไว้ที่ต้น episode เลยนะคะต้นคลิปนี้ก็คือว่าผู้ที่สามารถจะครอบครองแล้วก็จะจุดนะคะไอ้เพลิงนี้ได้เนี่ยก็จะต้องเป็นตระกูลกงที่แท้จริงค่ะเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่กงจื่ออี้ของพวกเราจะมีพ่อที่แซ่เฉียหรือว่าชื่อว่าเฉียถงจื่ออะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆแต่ถามว่าความพิเศษในสายเลือดของกงจื่ออี้มันคืออะไรก็คือเขามีสายไหลเวียนนะคะของเรื่องราวของความเย็นที่มันอยู่ในตัวของเขาเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยมีความพิเศษที่ไอ้ทายาทตระกูลกงคนนี้สามารถจะไปจุดนะคะไอ้เพลิงศักดิ์สิทธิ์ตัวนั้นได้นะคะก็อย่างที่หวานบอกไปมันก็ไม่ได้แน่นอนอะไรนะคะที่แบบว่ากงจื่ออี้นั้นน่ะจะแบบว่าต้องเป็นลูกชายของเฉียถงจื่อนะคะเพราะว่ากงจื่ออี้นั้นน่ะจะเป็นสายเลือดของคนอื่นได้ยังไงอ่ะเพราะว่าตระกูลกงนั้นให้ความสำคัญกับสายเลือดมากๆนะคะแล้วอดีตประมุขนะคะคือท่านพ่อของกงจื่ออี้เนี่ยให้ความสำคัญกับกงจื่ออี้สุดๆเลยนะคะเป็นเหมือนดั่งสมบัติล้ำค่าที่สุดของตระกูลกงเลยก็ขนาดให้จินฝานนะคะมาดูแลเลยอ่ะเพื่อนๆคิดดูสิแหมถ้าเป็นไม่ใช่ลูกของตัวเองนะคะจริงๆแล้วจะให้แบบระดับนี้เลยไหมมาดูแลกงจื่ออี้นะคะลูกชูอะไรแบบเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้อ่ะยังไงก็เป็นไปไม่ได้ยังไงหวานก็ยังคิดว่าต้องยึดหลักไว้นะคะคือสายเลือดต้องเป็นตระกูลกงที่แท้จริงเนี่ยแหละค่ะถึงแม้นะคะต่อไปจะมีพล็อตเรื่องอะไรขึ้นมาก็ตามว่าอาจจะไม่ใช่ลูกของอดีตนะคะประมุขแต่ยังไงก็ตามก็ต้องเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในตระกูลกงค่ะเพื่อนๆจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตระกูลกงไม่ได้นะคะไม่งั้นก็เป็น ผู้ที่จะครอบครองไอ้เพลิงศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้ค่ะ แต่ในเรื่องนี้ก็คืออดีตประมุขนั่นแหละก็เป็นพ่อที่แท้จริงของพระเอกของพวกเรานะคะ กงจื่ออี้นั่นเองค่ะ ด้วยความที่มันก็มีเพียงแค่ 24 ตอนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวกงหวนอี้ก็คงจะต้องกลับมาแล้วล่ะค่ะ แล้วคนแรกที่เขาจะไปฆ่าก็น่าจะเป็นนี่เลยนะคะ <laughs> มิงอูจี้เลยค่ะ ดิวของเขานี่แหละนะคะ พันธมิตรในตระกูลกงนะคะ ที่เป็นอู่เฟิงเนี่ยแหละค่ะ เขานั้นก็จะจัดการฆ่าไปเลยนะคะเรามาสรุปเรื่องราวกันก่อนนะคะ ก็คือตอนแรกเลยนะคะ กงจิ๋วอี้นั้นก็วางแผนที่จะให้กงซางเจียนั้นต้องออกไปจากตระกูลกงค่ะ แล้วก็ร่วมมือนะคะกับทางมิ่งอู่จี้เนี่ยแหละเพื่อสังหาร อดีตของท่านประมุขนะคะ จากนั้นตัวเขาเองก็แกล้งทำเป็นตายค่ะ เขาตายไปนะคะ ในขณะที่เขายังดำรงตำแหน่งประมุขน้อยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาสามารถจะสืบทอดตำแหน่งนี้ต่อไปได้นะคะ ก็เขาก็แค่ฆ่ากงจิ๋วอี้ไปซะโดยวิธีใดก็ได้โดยที่ไม่ต้องให้ใครรู้นะคะ แล้วก็ยึดไอ้เพลิงศักดิ์สิทธิ์นี้มานะคะ อันนี้ก็คือเป็นแผนที่เขานั้นคิดเอาไว้ค่ะ เหตุผลนั้นมันก็ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าไอ้เพลิงศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้นะคะ มัน เรียกว่าไงอ่ะ คือในเลือดของกงจิ๋วอี้นั้นน่ะสามารถที่จะจุดมันติดได้ คือเปิดมันออกได้ สามารถใช้มันได้นั่นเองนะคะ แล้วกงหวนอี้นั้นเดี๋ยวพอเปิดได้ปุ๊บนะคะ มันก็จะไปเอามาเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็เป็นแผนการที่นั่งดูอยู่ด้านหลังเลยนะคะ คอยดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตัวเองนั้นไปเสี่ยมไว้เรียบร้อยแล้วกับเหตุการณ์ต่างๆนะคะ คือคาดเดาไว้แล้วว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองละค่ะ ซึ่งนะคะวิธีการที่มันจะได้นะคะ คือไอ้ตัวกงหวนอี้จะได้มาเนี่ย จะได้มาซึ่งไอ้เพลิงศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็คือว่านะคะ กงหวนอี้นั้นก็ต้องไปสังหารเหล่าผู้อาวุโสเย่ คือใครที่เป็นผู้ช่วยเหลือกงจิ๋วอี้ไว้มากๆ แล้วก็เป็นผู้ที่ขวางทางของมันนะคะ ก็กงหวนอี้ก็ไปจัดการหมดเลยค่ะ แล้วก็ เหมือนกับว่าไปจะฆ่าใครคนใดคนหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าขู่นะคะ พระเอกของพวกเราว่าต้องมอบนะ ต้องมอบไอ้เพลิงศักดิ์สิทธิ์นั้นมาให้ข้านะคะ แล้วก็คนคนนั้นก็แน่นอนว่าต้องมีหนึ่งก็คือ <laughs> ต้องเป็นอินเวยซานแน่ๆเลยนะคะ เอาเป็นว่ากงหวนอี้นะคะ last boss ตัวนี้คือตัวที่โหดร้ายจริงๆค่ะ ก็สิ่งดีๆทั้งหมดที่เขาได้เคยทำมากับกงจื่ออี้พระเอกของพวกเรานั้นมันเป็นเรื่องราวที่ไม่จริงใจเป็นของปลอมทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เช่นเดียวกับตัวละครของมิ่งอู่จี้เนี่ยแหละค่ะ นางนั้นก็เป็นคนหน้าซื่อใจคดนะคะ มีเพียงแค่อินเวยซานเท่านั้นที่ยินดีที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อกงจื่ออี้ของพวกเราค่ะ แล้วก็หวังว่านะคะทางด้านของกงจื่ออี้จะสามารถค้นพบความจริงได้อย่างเร็วที่สุดละกัน เพราะว่าชีวิตพระเอกในเรื่องนี้น่าสงสารเนาะ คนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของเขาสุดๆเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ถ้า เพื่อนๆคิดเห็นเป็นประการใดนะคะ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของแม่นางหลันเนาะใน เขาก็พูดคุยกันเนาะในชาวเน็ตทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวจีนนะคะ หวานก็เห็นมาแล้วล่ะว่า ก็จริงๆแล้วแม่นางหลันน่ะแม่ของพระเอกนั่นแหละก็คือไร้นามของอู่เฟิงนะคะอ่ะนั่นก็ว่ากันไปนะคะ ก็เนื้อเรื่องมันก็ชักนำไปตรงนั้นใช่ไหมในเรื่องของบทละครใช่ไหมคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ ก็ส่วนสำหรับหวานนั้นอ๋อลืมบอกนะคะ <laughs> เมื่อกี้บอกแค่ว่าในบทละครมันชักนำเราไปทางนั้นนะคะ แต่สำหรับหวานแล้วนะคะ ก็คือทางด้านของหมิงอูจี้เนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะ แก้แค้นนะคะ ให้กับน้องสาวของตัวเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในบทละครคือเปลี่ยนให้หมิงอูจี้เป็นเพียงสาวใช้ไปแล้วนะคะ ของแม่นางหลันนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ